สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้องกิ่งเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ ห่างหายไปหลายวันนะคะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วที่ช่องเพชรยนต์ของเรานะคะ วันนี้กิ่งก็มาพร้อมกับรถสวยๆน่าใช้งานอีกหนึ่งรุ่นนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานเพชรยนต์ของเราด้วยนะคะอ่ะอย่างที่กิ่งแจ้งไปนะคะ วันนี้กิ่งก็มาพร้อมกับตัวรถใช้งานรุ่นท็อปเลยนะคะสำหรับตัว Vios คันนี้นะคะ เป็น Toyota Vios หนึ่งจุด ห้า จี นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด จะบอกว่าราคาตั้งขายคันนี้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ใช้งานนี้ถือว่าไม่ได้ใช้งานจนช้ำเลยนะคะ คันนี้ของเราตั้งขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ใช้งานไปอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น โลนะคะ รถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เข้าศูนย์เช็คระยะตลอดโครงสร้างดีโครงสร้างเดิมแน่นอนนะคะ รถไม่มีพลิกคว่ำชนหนักเลยนะคะ ท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ เรามีทีมงานหรือว่าแอดมินคอยตอบคำถาม หรือว่าคอยให้ข้อมูลกับพี่ๆอยู่แล้วนะคะ ถ้าสนใจรุ่นนี้นะคะ ติดต่อมาสอบถามได้เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มชมที่รายละเอียดตัวรถกันก่อนเลยนะคะ สังเกตได้เลยตัวไฟหน้าของรุ่น G คันนี้นะคะ เขาจะได้ไปพร้อมกับตัวไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ Daytime Running Light นะคะมาให้ด้วย ด้านในของตัวชุดโคมเขาก็จะตกแต่งมาให้ด้วยโครเมียมสวยๆเลยนะคะ ล้อมรอบตัวชุดโคมไฟบอกว่าไฟนี่ดูหรูดูสปอร์ตมากๆนะคะ ในส่วนของตัวด้านหน้าของเขากระจังหน้าสีดำนะคะ ตราโลโก้ของ Toyota ก็จะครอบด้วยโครเมียมนะคะ ดูโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ของ Toyota Vios รุ่นนี้มากๆเลยนะคะ ตัวรถของเขาจะเป็นตัวสีขาวนะคะ สีขาวอันนี้จะเป็นสีเดิมจากทางโรงงานเลยนะคะ รถไม่มีกลับสีแน่นอน รถสเปคเดิม นะคะ ตัดด้วยสีดำนะคะ ถือว่าลงตัวและสวยงามมากๆนะคะ ด้านหน้านี่ดูดุดันดูใหม่ดูเท่มากๆนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีไฟ daylight ตรงนี้ให้ด้วยนะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี เพิ่มความส่องสว่างนะคะ ในการขับขี่ นะคะ ถือว่าสวยใหม่มากๆ ในส่วนของตัวเหลี่ยมสันตัวรถนะคะ ด้านข้างของเขาเนี่ยไม่มีรอยบุบรอยชนเลยนะคะ ตัวชุดแก้มด้านข้างไม่มีรอยง้างเลยนะคะ แนบชิดสนิทกันเป็นเส้นตรงๆแบบนี้เลยนะคะ ได้ไปพร้อมกับตัวล้อแม็กด้วยนะคะ ล้อแม็กนี่จะเป็นล้อแม็กลายกงจักรนะคะ จะออกรูปทรงแบบคล้ายๆกงจักรแล้วกันเนาะที่กิ่งเรียกนะคะ เรียกง่ายดี ดอกยางนี่เหลือแน่นๆ หน้ายางไม่มีแตกนะคะ ไม่มีอ่าแข็งแน่นอน ยางนิ่มๆ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ ซุ้มล้อต่างๆ รายละเอียด ดีๆ แน่นๆนะคะ บอกเลยรถไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ อ่ะในส่วนของตัวกระจกด้านข้างนะคะ มองข้างคันนี้เขาจะได้เป็นกระจกพับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวติดมาให้ด้วยนะคะ ในตัวชุดกระจกก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ดูสะอาดสะอ้านนะคะ ดูใหม่มากๆเลย ถ้าใครสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามมาได้เลย มีรถพร้อมส่งมอบนะคะ รุ่นตัว G นะคะ ปกติแล้วอ่ะของเราก็ไม่ค่อยมีเข้ามาอยู่แล้วนะคะ โดยรวมแล้วก็อาจจะมีอ่าตัวอื่นๆที่เข้ามา แต่ว่ายิ่งถ้าเป็น หนึ่งจุด ห้า จี นะคะ และเป็นสีขาวด้วยบอกเลยว่าหายากมากๆนะคะ นานๆจะมีเข้ามาทีอ่ะมาดูของรายละเอียดตัวกระจกกันบ้างนะคะ ในชุดกระจกตัวนี้นะคะก็จะได้เป็นกระจกสเปคเดิมของ Toyota เลย โลโก้ต่างๆอยู่ครบนะคะ มีสัญญาณเตือนกันขโมยให้ด้วยติดมาให้พร้อม แล้วก็คันนี้นะคะเขาก็จะติดฟิล์มมาให้แล้วรอบคันนะคะ เอาไปนี่พร้อมใช้งานไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มเติมเลย รายละเอียดตัวรถเราเก็บงานเราปรับสภาพให้หมดนะคะ ก็คือซื้อรถไปเนี่ยพร้อมใช้งานเลย ถ้าใครนะคะกำลังมองหารถหรือว่าอยากได้รถรุ่นนี้อยู่นะคะ รีบติดต่อมาเลย รับรองว่าได้รถใช้ทันปีใหม่แน่นอนนะคะ ของเราดันเคสให้หมด ติดปัญหาตรงไหนหรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตรงไหนนะคะ รีบโทรมาได้เลยตามเบอร์โทรที่โชว์ไว้ให้ด้านล่างนะคะอ่ามาต่อกันเลย รายละเอียดตัวไฟด้านท้ายนะคะ สเปคตัวไฟจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ ตัดด้วยโครเมียม ให้ตรงกลางแบบนี้ก็จะเป็น detail ที่เขาเพิ่มเติมมาให้นะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วเหลี่ยมสันของตัวไฟเนี่ยไม่มีรอยแตกรอยร้าวหรือว่ารอยงาเลย ไฟใสๆ เหลี่ยมสันสวยๆแบบนี้นะคะ สเปคเดิมแน่นอน อ่ะด้านท้ายนะคะ ผิวพรรณของตัวรถเหลี่ยมสันสวยงามนะคะ ท้ายไม่มีชน ท้ายไม่มีชนไม่มีบุบนะคะ ไม่มีรอยเฉี่ยวชน แล้วก็ไม่มีรอยขนแมวเลยนะคะ ที่เห็นอยู่รถสภาพสวยสภาพดีมากๆ ของเราจะเป็นรถมือสองคัดเกรด A นะคะ บอกเลยว่าคัดเกรดตามที่เรียกแน่นอนนะคะ รถไม่มีช้ำไม่มีสึกหรอ รุ่นนี้เขาก็จะมีตัวเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะคะ เซ็นเซอร์ให้สองจุดตรงด้านท้ายแบบนี้ ที่สำคัญมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ มีกล้องถอยกล้องมองหลังมาให้พร้อมนะคะ รุ่นนี้จะได้ไปพร้อมกับป้ายทะเบียน หกกไก่นเนนเจ็ดแปดสองสี่นะคะ กรุงเทพมหานคร โอนย้ายมาเป็นป้ายกรุงเทพเรียบร้อย ตาอักษรสัญลักษณ์ต่างๆ อยู่ครบทุกตัวอักษรเลย นะคะ เหลี่ยมสันตัวรถนี่ถือว่าสวยงามและสวยใหม่มากๆเลยนะคะ บอกเลยว่าถ้าใครได้คันนี้ไปนี่คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ราคา สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนได้นานถึง แปดสิบสี่ งวดด้วย และจะบอกว่ารุ่นนี้นะคะ จัดยอดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์ด้วยนะคะ อ่ะ ด้านข้างก็จะรายละเอียดประมาณนี้เลยนะคะ เบื้องต้นกิ่งก็จะพารับชมตัวพื้นผิวผิวพรรณของตัวบอดี้รถนะคะ ใสๆมนๆแบบนี้นะคะ สมกับที่เป็นสีขาว เพราะโดยปกติแล้วรถสีขาวเนี่ย ถ้ามีรอยเฉี่ยวชนหรือว่าคออ่ารอยขูดขีดมานะคะ สีขาวเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลย แต่เท่าที่ กิ่งมารีวิวดูนะคะ แล้วก็ตรวจสอบรถให้แล้วบางส่วนเนี่ยบอกเลยว่ารถคันนี้สภาพสวยจริงๆนะคะ สภาพนางฟ้าเลยก็ว่าได้อ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมด้านในกันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดประตูสักครู่นึง โอเค เปิดเข้ามาด้านในนะคะ จะบอกว่าว้าวมากๆนะคะ เนื่องจากว่าตัวรถภายในของคันนี้อ่ะเขาจะได้เป็นสีเบจนะคะ คุมโทนด้วยสีเบจเลย แล้วก็ตัดด้วยชุดคอนโซลสีดำพวงมาลัยสีดำนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยโครเมียมให้นิดหน่อยนะคะ ตรงกลางบอกเลยว่า สบายตามากๆเลยนะคะ ภายในของคันนี้ และตัวเบาะของเขาเนี่ยไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะ แทบจะไม่มีร่องรอยการใช้งานอะไรเลย นะคะ ตัวเบาะตัวใหญ่ๆฟูๆแบบนี้เลยนะคะ นั่งแล้วไม่เมื่อยไม่ปวดหลังแน่นอน เพราะว่ารายละเอียดที่เขาให้มาเนี่ยเขาจะมีความเว้าความโค้งของตัวเบาะนะคะ รองรับสรีระได้เป็นอย่างดีเลย มี detail ต่างๆตกแต่งให้นะคะ เพื่อดูแล้วไม่เบื่อนะคะ ดูแล้วไม่เบื่อแน่นอน ตัวเบาะสีเบจนะคะ ปกติก็ดูสบายตาอยู่แล้ว และมีลวดลายที่เขาเพิ่มเติมมาให้ด้วยเนี่ย ถือว่าลงตัวและก็โดดเด่นมากๆเลยนะคะ รุ่น หนึ่งจุดห้า จี คันนี้นะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆทั้งภายนอกภายในนี่สวยใหม่เหมือนเดิมเลย นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด อะมาดูในส่วนของตัวออปชันคันนี้ที่เขาให้มากันบ้างนะคะ รุ่นนี้เขาจะได้ไปพร้อมจอเลยนะคะ เป็นจอ Android Touchscreen สเปคเดิมโรงงานเลยนะคะ ตามการใช้งาน ก็ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ เราเช็ครายละเอียดให้หมดแล้วอ่ะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูเลย โอ้สตาร์ทเครื่องมานี่บอกเลยนะคะ เครื่องนิ่งๆ เครื่องแบบว่าไม่มีสั่นไม่มีกระตุกเลยนะคะ แอร์นี่เปิดมานี่เย็นนะคะ ไม่ต้องรอนานเลย แอร์เย็นๆเลยค่ะคันนี้นะคะ สเปคเดิมโรงงานนะคะ ตัวจอไม่ได้ติดเพิ่ม มีช่องแอร์มาให้ตรงกลางแบบนี้นะคะ สองจุด พร้อมกับตัวแอร์ของเขานะคะ จะเป็นตัวแอร์ปรับออโต้นะคะ เขาจะปรับความเย็นให้อัตโนมัติเลยนะคะ เปิดปิดอัตโนมัติไม่ยุ่งยากไม่ใช้งานยากเลย ตัวชุดคันเกียร์ของเขานะคะ จะเป็นเกียร์ขั้นบันไดแบบนี้เกียร์นะคะ ใช้งานง่ายๆเลยนะคะ ไม่มีสะดุดไม่มีแข็งนะคะ เกียร์ไม่มีกระตุก นี่นะคะ อย่างที่กิ่งแจ้งไปอ่ะตัว รุ่นนี้เขาจะมาพร้อมกับตัวกล้องมองหลังนะคะ พอเปิดปุ๊บนะคะ เวลาเราจะถอยเนี่ยกล้องเขาจะเชื่อมต่อให้อัตโนมัติเลยนะคะ ทีนี้ไม่ต้องกังวลเลย ถ้าใครขับรถยังไม่ค่อยคล่องนะคะ หรือว่ายังขับรถได้ไม่เก่งเท่าไหร่บอกเลยว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์มากๆ แล้วก็ออปชันที่เขาให้มาเนี่ย ไม่ต้องเอาไปทำอะไรเลยนะคะ เอาไปนี่พร้อมใช้งานจะขับรถแข็งหรือว่าไม่แข็งหรือว่าเก่งหรือไม่เก่งนะคะ ก็สบายใจหายห่วงเลยเซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้พร้อมนะคะ อ่ะโอเคอ่ะมาดูในส่วนของตัวเรือนไมล์กันบ้างนะคะคันนี้อย่างที่กิ่งแจ้งไปรถปี สองพันสิบเจ็ด ใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพัน ห้าร้อย สิบ กิโลนะคะ นี่เรือนหน้าปัดใสๆเลยนะคะ คมๆใสๆไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะคะ รายละเอียดตัวอักษรทุกตัวอักษรเห็นชัดเจนเลย อ่ะรายละเอียดก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวโครงสร้างซอกอ่าตามซอกประตูกันบ้างนะคะ บอกเลยว่าโครงสร้างนี่สวยใหม่มากๆนะคะ หัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยแกะรอยขยับกันเลย นะคะ การันตีได้รถไม่มีพลิกคว่ำชนหนักนะคะ รถไม่มีการเปลี่ยนถอดอะไหล่มาอย่างแน่นอน เพราะว่าเราสังเกตได้ง่าย ๆเลยนะคะ ถ้ารถมีการเปลี่ยนถอดอะไหล่มาเนี่ยหัวน็อตต้องโดนแกะก่อนเลย นะคะ แต่เนี่ยหัวน็อตยังใสๆคมๆอยู่เลยนะคะ ในส่วนของตัวด้านหลังนะคะเขาก็จะคุมโทนด้วยสีเบจเช่นเดียวกันตัวเบาะนี่ให้มาทั้งหมด สาม ที่นั่งนะคะ นั่งได้ถึง สาม ที่นั่งกันเลยทีเดียว มีเบาะรองคอมาให้พร้อม นะคะ มีเบาะมาให้พร้อม เข็มขัดนิรภัยมีมาให้หมดนะคะ ปลอดภัย ทุกการเดินทางแน่นอน ระบบ safety ถือว่าค่อนข้างดีเลย อ่ะ เดี๋ยวจะพาไปรับชมในส่วนของห้องเครื่องคันนี้กันบ้างนะคะ บอกเลยนะคะคันนี้คุ้มมากๆ ไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วนะคะ ที่กิ่งมองกิ่งยังรู้สึกชอบเลยนะคะ เพราะว่ารถสวยจริงๆอ่ะมาดูในส่วนของตัวรายละเอียดห้องเครื่องคันนี้กันหน่อย นะคะ รายละเอียดตัวห้องเครื่อง เครื่องนี่แบบว่านิ่งๆเลย คันนี้ก็จะได้ไปพร้อมกับ ตัวสเปคเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ สเปคเดิมโรงงานมีฝาครอบมาให้เรียบร้อยนะคะ เครื่องนิ่งๆ ไม่มีสะดุดไม่มีกระตุกเลย เครื่องไม่มีสั่นนะคะ รายละเอียดตัว ภายในห้องเครื่องเนี่ยแห้งๆเลย สภาพสวยๆ ไม่มีรอยไหลเยิ้มรั่วซึมนะคะ ของน้ำมันของเหลวเลย ได้ไปห้องเครื่องแห้งๆเลย หัวน็อตต่างๆนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยขยับ นะคะ ตามคานด้านข้างนะคะ ยาวมาจนถึงคานด้านหน้านี่บอกเลยว่า เดิมแน่นอนนะคะ เดิมแน่นอน เนี่ยตามซอกต่างๆนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับเลย ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ อักษรสัญลักษณ์ของ Toyota อยู่ครบนะคะ การันตีได้ฝากระโปรงไม่มีเปลี่ยนถอดแน่นอน โอเค ก็รายละเอียดจะประมาณนี้นะคะสำหรับตัวรถ Toyota Vios หนึ่งจุด ห้า จี ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะคะ ถ้าใครสนใจ ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ เรามีแอดมินคอยให้ข้อมูลกับลูกค้าอยู่แล้วนะคะ ถ้าสนใจรุ่นนี้โทรมาสอบถามกันได้นะคะ จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ซื้อสดได้เช่นกัน มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ใกล้หรืออยู่ไกล ไม่สะดวกเข้ามาเซ็นไฟแนนซ์ที่บริษัท เรามีทีมงานคอย support ให้นะคะ เป็นทีมงานคุณภาพของทางสถาบันจัดไฟแนนซ์ของเรานะคะ มีมากกว่า สิบ สถาบันเลยทีเดียว ไม่ต้องกังวลสเปคลูกค้าเป็นยังไงนะคะ มาคุยกับเราได้หมดเลย ดูแลเคสให้หมดนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมในตรงนี้ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ หากผิดพลาดประการใดกิ่งและทีมงานเพชรยนต์ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ กิ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แต่ก่อนที่จะจากกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝาก Vios คันนี้ไว้ในดวงใจของพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ